สวัสดีค่ะชมสวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับเอมมี่นะคะ วันนี้เอมมี่นะคะ จะพามาแนะนำห้องส่วนตัวนั่นเองเนาะ แต่ว่าเรายังไม่ให้ดูตรงนี้นะ เพราะมันรกอยู่ มันก็ห้องจิ๋วแหละ ก็มีแค่นั้นแหละตรงนั้น อันนี้คือส่วนของที่นอนนะคะ จะเละหน่อยเพราะว่า นอน เดี๋ยวเราออกจากห้องทีนึงก็จะเก็บความความสะอาดทีนึงเนาะ เออ ส่วนปลั๊กก็จะมีอยู่แค่สองปลั๊กเองเนี่ย นี่สองปลั๊กเอง ปลั๊กพัดลมกับปลั๊กชาร์จ อันนี้คือผ้าม่านเปิดหน้าต่างสองบาน ร้อนมาก ถ้าไม่เปิดอะ ส่วนนี้ก็คือ มัวหน่อยนะคะ กล้องอาจจะมัวหน่อย อันนี้ก็คือแบบว่า <laughs> ตามนั้นแหละ กำลังฝึกเย็บอยู่ก็เลยจะมีด้ายด้วย อืม แล้วก็จะมีอุปกรณ์ของวางเรียงกันตรงนี้เลย พัดลมด้วย มีขวดน้ำให้กิน ส่วนโซนนั้นเป็นโซนเก็บกระเป๋านะ แต่ว่าเราเอาไว้ตรงนี้ <laughs> เก็บก่อน ลืม เอ๊ะ วางโซนเองลืมซะด้วย เอาวางไว้ต่อกัน อันนี้ก็เป็นวางโซนวางโน้ตบุ๊ก เอามานั่งอ่านเล่นเลยพวกนี้นะโซนนอนเล่น <laughs> เออมันไม่แปลกที่มันรกอะโซนนอนเล่นนะเนาะ ส่วนโซนอ่านนิยายก็จะมาอ่านตรงนี้ก็อ่านในคอมพิวเตอร์ได้เลยเนาะ ก็แบบ ก็มาหาแอป <laughs> อ่านนิยาย ก็จะมีผ้าม่านบังแดดให้ ด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้มาแนะนำห้อง อี พี ที่อะไรไม่รู้จะไม่ได้แล้ว <laughs> นานๆทีได้เข้าเข้าไปดูช่องตัวเองอ่ะ เออ เอาง่ายๆ แอบหมกงาน แอบหมกคลิปไปสองคลิปแล้วจ้ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวลงให้